คราวนี้เรามาดูคำแสดงความเป็นเจ้าของคำว่าของเธอกันบ้างนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะกับของฉัน คือจะมีทั้งหมดสี่รูป แล้วแต่ว่าคำนามนั้นจะเป็นเพศอะไร อย่างเช่นบ้านของเธอคือ твой дом เพราะว่า дом เป็นคำนามเพศชายนะคะคำว่าของเธอเนี่ยเลยใช้ในรูป твой ส่วนแมวของเธอใช้ว่า твоя кошка твоя кошка เพราะว่า кошка เป็นคำนามเพศหญิงคำว่าของเธอเลยใช้ในรูป твоя ส่วนเสื้อโค้ทของเธอจะใช้ว่า твое пальто твое пальто นะคะ เพราะว่า пальто เนี่ยเป็นคำนามเพศกลาง ส่วนเงินของเธอจะใช้ว่า твои деньги твои деньги เพราะว่า деньги เป็นคำนามพหูพจน์ค่ะ